สวัสดีตอนเช้าๆ ค่ะ เบิ่งเฮาเหวี่ยงน้ำใส่มะลิจ้ะ เบิ่งแหน่ เหวี่ยงน้ำใส่ดอกมะลิ เช้าวันที่ 11 นะจ๊ะ นี่ดอกมะลิของเฮา ยามมื้อเช้า ดอกขาวๆ ดอกตุ้มๆ งามๆ เลย มันบ่ทันแดดออกนะจ๊ะ มันแนมเห็น แดดออกแล้วมันเหลื่อมตา นี่ เบิ่งในซ้อเพิ่น ตาอันซ้อนบ่จ้า เบิ่งแหน่ หดน้ำสปริงเกอร์ยามมื้อเช้าเนาะจ้ะ เหวี่ยงล้างน้ำฝนจ้ะ เมื่อคืนฝนรินๆ เบิ่งในดอกช่อดอกเฮา มีแต่ดอกจ้ะ เบิ่งแหน่ ดอกเป็นขาวๆ อยู่ เดี๋ยวออยตอนสวยๆ ออยจะมาเก็บดอกไม้จ้ะ ตอนแดดออกประมาณ 9 โมงเนาะจ้ะ เฮาจะเริ่มเก็บ เบิ่งจ้ะ พุ้น แม่เฮาอยู่สวน ลกหญ้าออกจากแปลงผัก สวัสดีค่ะแม่แม่
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดียามมื้อเช้าพี่น้อง
พาย่างเลาะเบิ่งสวนจ้า
ลุกขึ้นมาแล้วก็เก็บลกหญ้าแล้วพี่น้อง
หอมเฮางามเลยเด้อจ้ะ เบิ่งในผลอยู่ข้างหลังแม่ หอมเฮางามแล้ว แบบงามเลย มันดีบ่แม่ แบบนี้ได้ผลบ่ เอา คือบ่ <laughs> นำ
ดีอยู่จ้า ดูแลง่าย
แม่น มันดูแลง่าย แล้วก็อันนั้นเนาะ เอาหุ่นหญ้าง่ายเนาะจ้ะ แล้วก็น้ำมันบ่ขังพร้อม นี่จ้ะ หอมเฮา
หญ้าก็บ่แห้ง อ๋อ มันยกพื้น
หอมเฮางามงามจ้ะ เบิ่งนี่ หญ้าก็บ่หลาย แม่เพิ่นว่ามันยกพื้นขึ้นจากขี้ดินเนาะจ้ะ พุ้นทางพุ้นก็งามคือกันจ้ะ ตัวบ่ใส่อิฐ ก่ออิฐก่อหยังน่ะจ้ะ ตัวบ่ใส่ผ้ายาง แต่ว่าแม่เพิ่นว่าแบบนี้เพียรง่ายกว่า ดูแลง่ายกว่าเนาะจ้ะ อีกจักหน่อยก็พอดกสู่ตลาดแล้วจ้ะ ดกออกสู่ตลาดแล้ว แต่ว่าตอนนี้มันยังน้อยอยู่เนาะจ้ะ มันยังกอบ่ทันใหญ่ ยังน้อยๆ อยู่
แม่นดกเลย
คุณแม่เฮา อันนี้ผักอิหยังแม่ ผักชีลาวบ่ แม่เพิ่นดกหญ้าออกจ้ะ
ชีลาวนอกฤดูนี่เฮ็ดยากเด้อพี่น้อง
เฮ็ดยาก
เฮ็ดให้มันออกนอกฤดูนี่เฮ็ดยาก ปกติชีลาวมันบ่ได้ขายยามนี่
แม่น อีกจักหน่อยพุ้นนะหน้าฝนเนาะ
ขาย เอาเฮ็ดยาก
นั่นล่ะ มันเฮ็ดยาก มันฮ้อน
มันยองตองแงง เห็นบ่ มันยองตองแงง มันบ่งาม มันบ่แม่นยามมัน เดือนที่มามันก็ตาย
ปุ่นโตแม่ดกหญ้าออกแล้วบ่ พุ่นกำลังใหญ่ต้นมัน แต่ว่ามันก็เกิดห่างๆเนาะจ้ะ เกิดบ่หนา แต่ว่าก็พอได้ว่ามี
ยาก
อันนั้นพุ่นผักกาดเฮาจ้ะ ผักกาดหินเฮากำลังสิพอดก ดกไปวันตลาดนัดนี่ อันนี้ผักกาดหินเฮาอ่อนๆงามๆเลยจ้ะ พอดีกิน ใบสอยเบิดเบิ่งแหน่จ้ะ หนอน ผักปลอดสาร บ่มีต้นใดบ่สอย <laughs> ผักกาดหินหรือผักกาดน้อยเนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮาตอนสายๆ เฮาจะไปเก็บดอกไม้ กินข้าวแล้ว ขนาดแม่ว่าแม่คุมเฟืองนั่นแม่เนาะ แต่ว่าก็ยังเกิด แต่ว่าก็เกิดบ่หลาย พอดีของเฮาคุมเฟืองไว้ มันหญ้าเฮาเกิดบ่หลายเนาะจ้ะ เกิดมาลอมต้อมแนม แต่ว่าก็มีเกิดอยู่ แม่ อันขอบนอกแม่บ่ได้ปลูกบ่ มันคือบ่ใหญ่
มันบ่เกิด
นี่มันกำลังเกิดหน่อยๆนี่
เกิดขึ้นมาก็มี เกิดขึ้นมาก็บ่ ทรงสิบ่ใหญ่ เฮ็ดยาก หน้าแล้ง อันนี้เขาเจ้าว่า ที่หน้าแล้งนี่มันเฮ็ดยาก ดูแลอย่างจัง ดูแลได้ก็ได้ขาย ดูแลบ่ได้ก็บ่ได้ขาย ต้องหว่านถี่ๆ หว่านหนาๆ ไว้
พอละ สิไปเอาคนน้อยแล้ว คนน้อยพ่อก็จะไปหาไก่หางัว พ่อก็จะไปหาไก่หางัวแล้ว เบิ่งดอกมะลิมื้อนี้เฮาสิได้หลายอยู่เด้อจ้ะมื้อนี้ เมื่อวานนี่ยังโพส่ำหนึ่ง มื้อนี้แฮงโพหลาย มื้อนี้พุ้น ดอกเป็นขาวๆ เลยจ้ะ เมื่อวานนี่ เมื่อวานวันที่เท่าไหร่วะ เมื่อวานวันที่ 10 บ่ เมื่อวานวันที่ 10 จ้ะ ดอกไม้เฮาได้ 13 โล มื้อนี้เฮาสิได้จักโล เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันจ้า มาลุ้นกันว่าดอกมะลิเฮาสิได้จักโล เออเนี่ย เป็นขาวๆ เลยจ้ะดอกมะลิเฮา บักพริกบาด ปลูกพอได้กินจ้ะ นี่ กูดหยิกเบิด บักพริกเฮา ขนาดว่าฉีดยา ใบมันพันเข้าเบิด เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันว่าดอกมะลิมื้อนี้เฮาสิได้จักโลจ้า เดี๋ยวออยสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้า มื้อนี้ออยก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครอบครัวคนทำฟาร์มแหน่เด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกการติดตามรับชม เบิ่งแหน่ดอกไม้เฮา บ่จักดอกบาน บ่จักดอกตูม เต็มอะยะ ดอกบานเก็บบ่แล้ว เมื่อวานเก็บบ่เกลี้ยงเนาะจ้ะ บ๊ายบาย เอาถ่าลุ้นนำกันจ้า